สวัสดีค่ะ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวงที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อดำเนินงานตามแนวทางพระราชทานและพระราชประสงค์ที่จะช่วยชาวเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ด้วยการปลูกพืชเขตหนาวทดแทนการปลูกฝิ่นและการทำไร่เลื่อนลอย ซึ่งเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านผักไผ่ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และได้เสด็จผ่านบริเวณดอยอ่างขาง ทอดพระเนตรเห็นว่าชาวเขาเผ่ามูเซอร์ทำการปลูกฝิ่นแต่ยังยากจน ทั้งยังทำลายทรัพยากรป่าไม้ต้นน้ำลำธารที่เป็นแหล่งสำคัญต่อระบบนิเวศ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ จึงมีพระราชดำริว่าพื้นที่นี้มีภูมิอากาศที่หนาวเย็น มีการปลูกฝิ่นมาก ไม่มีป่าไม้อยู่เลย และสภาพพื้นที่ไม่ลาดชันนัก ประกอบกับพระองค์ทรงทราบว่าชาวเขาได้เงินจากฝิ่นเท่ากับที่ได้จากการปลูกท้อพื้นเมือง และทรงทราบว่าที่สถานีทดลองไม้ผลเมืองหนาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้มีการทดลองวิธีติดตาต่อกิ่งกับท้อฝรั่ง จึงทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อซื้อที่ดินและไร่ในบริเวณดอยอ่างขางส่วนหนึ่ง ตั้งโครงการหลวงขึ้น เป็นโครงการส่วนพระองค์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง
ผมได้มาทำงานที่นี่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง นับแล้วเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงนำคณะทูตและเจ้าหน้าที่จากต่างประเทศ มาชมการดำเนินงานของสถานี จนต่อมาก็ได้รับความร่วมมือจากประเทศเหล่านั้น ผมก็มีความยินดีและภูมิใจที่ได้ทำงานเพื่อการช่วยเหลือและส่งเสริมดำรงชีวิตของชาวเขาให้ดีขึ้น สมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์ดำ กลุ่มชนดั้งเดิมกลุ่มหนึ่ง ที่อาศัยกระจายโดยรอบดอยอ่างขาง ต่อมาได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินให้เป็นหลักแหล่งบริเวณบ้านขอบดง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำนี้หลายครั้ง มีพระราชดำรัสให้เจ้าหน้าที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง แนะนำและส่งเสริมการประกอบอาชีพอย่างทั่วถึง ซึ่งทางสถานีได้เข้าไปส่งเสริมการปลูกพืชไร่ ผักผลไม้เมืองหนาว และสร้างโรงเรือนสำหรับปลูกไม้ตัดดอก ตลอดจนจัดจำหน่ายผลผลิตให้ด้วย
เมื่อก่อนโครงการหลวงยังไม่มีก็ปลูกฝิ่น แล้วก็ ทำไร่เผาป่าแล้วก็ปลูกข้าว นายหลวงก็มาเยี่ยมโมเซอร์เขาว่าถามว่าสบายไหมผมว่าสบายดีนะ แม่จะให้คอยก่อนนะสามตัวนะตัวผู้ตัวตัวแม่สองตัวจะมาไว้ไถนาหลังจากโครงการหลวงเข้ามาส่งเสริม รายได้ดี เดี๋ยวนี้ เลิกปลูกฝิ่นแล้ว
สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เป็นสถานที่สำคัญของประเทศในการวิจัยพืชเขตหนาว ได้แก่ไม้ผล พันไม้โตเร็ว ไผ่พืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับ กุหลาบสายพันธุ์ต่างๆ สมุนไพรชาจีน เป็นแหล่งวิชาการและเป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นสถานีที่ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่เกษตรกร นักศึกษาจากสถาบันและหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ
สำหรับการพัฒนาการส่งเสริมปลูกพืชทดแทนฝิ่นเช่นพวกบ๊วยนะครับสาลี่แอปเปิลนะพลับ หรือ persimmon นะ กีวีและสตรอเบอรี่ ตระกูลกะหล่ำ คะน้านะครับในเรื่องของการพัฒนาพันธุ์อย่างเช่นพีชนะฮะใช้ระยะมาสิบกว่าปีที่พัฒนาพันธุ์เป็น พีชของมูลนิธิโครงการหลวงแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะซึ่งเป็นโครงการร่วมมือ หรือช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่นนะที่มาช่วยพัฒนาพันธุ์จนเป็นนั้นสตรอเบอรี่บนที่สูงนะที่มีรสชาติหวานกรอบนะ
ปัจจุบันทางสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ได้ให้การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร ซึ่งได้แก่ ไม้ผลเมืองหนาว ผัก ไม้ตัดดอก และพืชไร่ แก่เกษตรกรชาวเขาเผ่าต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง รวม หก หมู่บ้าน ทำให้เกษตรกรชาวเขาเหล่านี้ มีรายได้จากผลผลิตที่สถานีส่งเสริมให้เพาะปลูก จนสามารถช่วยเหลือตนเองได้
เรื่องปลูกฝิ่นรายได้ดีไม่ได้ไปขายนะเขามารับซื้อแถวๆนี้เลยที่อ่างขางที่มีโรงงานนะนะสมัยนี้ปลูกสตรอเบอรี่อะเท่าไหร่แล้วประมาณสัก สิบแปดหมื่นเก้าหมื่นได้ได้อยู่
นอกจากนี้ทางสถานียังได้ดำเนินงานปรับปรุงและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการปลูกต้นไม้ควบคู่ไปกับงานพัฒนา โดยงานพัฒนาดำเนินงานในพื้นที่โครงการหลวงแห่งนี้ มุ่งให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเน้นพัฒนาอาชีพบนฐานความรู้ที่ได้รับจากผลงานวิจัย ทุกวันนี้ ราษฎรชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่บนดอยอ่างขาง มีถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง มีอาชีพที่มั่นคงและคุณภาพชีวิตที่ดี รวมทั้งชุมชนมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ